เรียบร้อยค่ะกับการแสดงในชุด Chinese Chris ค่ะ
คริสคลับค่ะ เสียงมาเสียงมา เออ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 เดี๋ยวเราจะจ้างสามคนนี้ไปทุกเวทีนะคะกรีดดีมากเรียบร้อยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนักแสดงทุกคนด้วย นี่ถ้าเรายังไม่ได้สั่งขอบคุณเขาจะไม่ยอมลงนะคะ จะจะค้างท่าจบไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงเขาก็ยอมนะคะ ขอบคุณกับโรงเรียนโรงเรียนนาฏศิลป์บ้านครูพัดด้วย ที่สนับสนุนการแสดงในแต่ละชุดนะคะ มาสร้างสีสันให้กับพวกเราได้รับชมกันก่อนที่จะเข้าสู่ในส่วนของการประกาศผลรางวัลค่ะนะคะ และซึ่งตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญผู้เข้าประกวดทั้ง สิบห้า หมายเลข เตรียมความพร้อมด้านข้างเวทีได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการประกาศผลแล้ว ว่าใครได้รับรางวัลอะไรกันบ้าง
ตื่นเต้นเร้าใจ
ใช
นะครับแอบลุ้นแอบลุ้นนะครับผมนะครับก็
่ ค่ะ นะคะที่สำคัญวันนี้ทุกคนที่มาเข้าสู่การประกวดเนี่ยมีรางวัลหมดเลยนะเพราะว่าผู้บริหารใจดีของเราบอกว่าเล็งเห็นความตั้งใจของเด็กๆนะคะ
ถูกต้อง ใช
ก็เลยอยากจะสนับสนุนเงินรางวัลให้ด้วย
่ นะครับก็ขอบคุณผู้บริหารจากวีสแควร์นครสวรรค์ของเราด้วยนะครับกับจากกิจกรรมขึ้นมาเวทีนี้เป็นเวทีที่นะครับอ่าอีเวนท์ที่ สี่ร้อยห้าสิบห้า แล้ว
โอ้โห นะคะก็เรียกได้ว่ามีการจัดงานในทุกๆเทศกาลนะคะก็เปิดโอกาสให้กับน้องๆหนูๆเนี่ยได้มาแสดงศักยภาพโชว์ความสามารถของตัวเองด้วย
นะ ครับผม นะครับเราเปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับผมตอนนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะครับพี่ต่างก็อยู่กับเราตั้งแต่นะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก กันเลยทีเดียว
จ้านะคะก็อยู่กันยาวๆยาวๆแล้วเราก็จะอยู่กันตลอดไปนะคะ
นะฮะอยู่กันแบบ ยาวนานยาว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  <laughs> แน่นอน
เออยังไม่รีบไปไหนนะคะ
ใช่ขอบคุณด้วยนะครับกับลูกค้าที่นะครับให้เกียรติมาใช้บริการครับอุดหนุนอุปการะคุณด้วยดีตลอดมาด้วยเราก็พยายามสรรสร้างปรับปรุงนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงโซนต่างๆให้ทันสมัยและตอบสนองความต้องการลูกค้าอยู่เป็นระยะระยะเลยทีเดียว
ใช่แล้วนะคะ และซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็จะเข้าสู่ในส่วนของการประกาศผลรางวัลกันแล้ว
ตอนนี้กำลังรวบรวมผลคะแนนกันอยู่
ใกล้จะแล้วเสร็จ
โอ้โหนะครับว่าผลคะแนนกำลังแบบเข้มข้นเลยทีเดียวเพราะว่ากรรมการได้ตัดสินยาก
เมื่อสักครู่แอบไปเจอเจอท่านคณะกรรมการในห้องน้ำ
ครับผม
คณะกรรมการบ่นกันเป็นเสียงเดียวกันเลย
ว่า
เอาฉันมาทำอะไรที่นี่ <laughs> บอกว่าตัดสินยากนะคะ
<laughs>
เพราะว่าน้องๆแต่ละคนบอกได้เลยว่าความสามารถเนี่ยไม่แพ้กันเลยนะ
พรุ่งนี้นี่ดูเด็ดเผ็ดมันไม่แพ้กัน
ใช่นะคะ
นะครับพรุ่งนี้เป็นการประกวด Miss Chinese สองพันยี่สิบห้า รุ่นอายุ สิบสามถึงสิบแปด ปีหรือศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษา
พรุ่งนี้พี่ๆอ๋อพี่เลี้ยงจากอุทัยธานีใช่ไหมคะอันนี้
พี่อนุชา
เออเออพรุ่ง
พี่อนุชาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นดาวที่วีสแควร์นะ
คนไหนคนไหนอนุชา
จำไม่ได้เหรอครับเนี่ยครับผมใส่เสื้อสีเทาๆอ่ะ
เสื้อสีเทาๆอันนี้คือพี่อนุชาและพี่พี่เสื้อดำชื่ออะไรคะพี่เสื้อดำ
ผม ผมผมเป็น เอฟ ซี เขาอยู่ ใช่เขา นะฮะอนุชิต
อนุชิต
<laughs> เหมือนกันเหมือนกันโอเค
แล้วพี่พี่เสื้อลายลายอะคะ
อ่ะ
ลายลายสีเขียวๆ ชื่ออะไรนะ
อะไรนะฮะอนุพงศ์อนุพงศ์อันนี้เล่นแรงเล่นแรง
<laughs> อ๋อ เป็นเป็นแฝดเป็นแฝด
แฝดแฝด
เออเออพรุ่งนี้มีส่งอ่าผู้เข้าประกวดรอบมัธมัธยมใช่ไหม
สามแฝด มัธยมมัธยม
มัธยมมีไหมคะ
นี่ถ้ารุ่นทั่วไปนี่ต้องพี่นุชามาเอง
อ๋อ เอาเหรอ
ใช่จำไม่ได้เหรอที่เขาได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกินไข่อ่ะ
จำได้ อ๋อที่อันนี้เขาเขาเขาหน้าตาดีขึ้น
ใช่ ที่เราจัดงานมหกรรมอาหารอะไรสักอย่างแล้วเขาได้รับรางวัลกินไข่ยอดเยี่ยม
รางวัลกินไข่ยอดเยี่ยมชนะเลิศ
ใช่เขาใช้เวลาห้านาทีกินไข่ไปหนึ่งแผง
โอ้โห
ไม่ธรรมดาแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไข่ต้มนะ
สุดยอด อ่าฮะ
ไข่ดิบ
จริงเหรอ
ใช่นี่เลยท่านนี้แหละเออ
เออคนอะไรกินไข่ดิบ
ผมติด ใช่นะครับผมเป็น เอฟซี
อ๋อ
เขา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาหล่อขึ้นนะ
เวลาเขาว่างๆเวลาเขาแต่งหน้าให้กับลูกค้าเขาก็ไลฟ์สดไป
เมื่อก่อนเนี้ยเขาสวยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาหล่อ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ฟังก่อนสิเวลาเขาไลฟ์สดเวลาเขาแต่งหน้าลูกค้า
เออเออเออ แล้ว
เขาก็ไลฟ์สดไป
จ้ะ
แล้วเขาก็ไม่สนใจว่าลูกค้าลูกค้าที่แต่งหน้าอยู่จะเบื่อหรือไม่เบื่อเขาก็พูดเขาไปอยู่ตลอดเวลา
ก็พูดไปเรื่อย
ใช่นะครับ
แล้วก็ไลฟ์สดไปด้วยแต่งหน้าไปด้วย
หนึ่งหน้าสองชั่วโมง
โอ้ย
เพราะว่ามัวไปตอบคอมเมนต์อยู่
นั่งกระตูดชาไปเลยทีเดียว
<laughs> ใช่ล้อเล่นล้อเล่นนะครับผมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับน้องๆที่เคยเข้าร่วมกิจกรรมกับ
เออ
V Square ของเรา
ใช่ นะคะก็ได้ได้ว่าทุกๆการสนับสนุนถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่ให้น้องๆได้มาหาประสบการณ์เนาะนะคะวันนี้อาจจะแพ้อาจจะชนะนะคะก็สลับปรับเปลี่ยนกันไปเพื่อที่จะนำไปปรับปรุงและกลับมาเจอกันใหม่ในเวทีหน้า
ใช่ ครับผมขอบคุณด้วยนะครับกับคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติขอบคุณด้วยกับคุณพ่อคุณแม่อาจารย์คณาจารย์แล้วก็น้องๆนะครับจากค่ายต่างๆที่ส่งน้องๆเข้าร่วมประกวดทุกๆเวทีที่ผ่านมานะครับเราก็เป็นอีกหนึ่งเวทีครับเป็นขั้นบันไดให้น้องๆตามฝันนะครับวันนี้ชนะนะครับวันนี้ไม่ได้รับรางวัลก็ไม่ต้องสนใจไม่ต้องเสียใจนะครับนี่ก็คือเรียกว่าเป็นนะครับอีกหนึ่งเวทีให้น้องๆได้มีโอกาสตามฝันก็แล้วกัน
ใช่ แต่เชื่อได้เลยว่าผู้ปกครองแค่เห็นลูกๆหลานๆได้มีโอกาสขึ้นมาแสดงความสามารถด้านบนเวทีเนี่ยก็ชื่นอกชื่นใจแล้ว
ใช่
นะคะได้เห็นถึงความสามารถเขาได้กล้าแสดงออกนะคะบางคนบอกว่าอยู่บ้านเนี่ยยังไม่เคยเห็นเขาเต้นขนาดนี้เลยนะแต่พอขึ้น่เวทีมาปุ๊บนะคะเขากล้าที่จะแสดงแบบเต็มที่นะคะก็เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจมากๆ
อ่ะฮะ ใช อ๋อ แน่นอนแน่นอนนะครับขอบคุณด้วยนะครับกับวีสแควร์นครสวรรค์ก็ฝากประชาสัมพันธ์กับแต่ละโซนด้วยนี่เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้คุณน้ำตาลไม่อยู่
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์กิจกรรมเดือนหน้ากับ
อ๋อ
วีสแควร์ เวดดิ้งแฟร์
อ่าฮะ
นะครับเรียกว่าเป็นเทศกาลแห่งความรักใครที่สนใจจะจัดงานตรงงานแต่งนะครับหรือร้านค้าต่างๆอยากจะเข้าร่วมงานแล้วมีพื้นที่ให้ฟรีด้วย
ใช่ ตอนนี้ยังสามารถติดต่อได้
ถูกต้อง
นะคะใครที่สนใจอยากจะมาออกบูธ
อ่าฮะ
นะคะจากกิจกรรมนะคะก็สามารถติดต่อได้เลยค่ะ
นะครับแล้วก็นู่นเลยครับเดือนมีนามอเตอร์โชว์วีสแควร์ของเราปีนี้จัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาจนถึง หก เมษายน
ว้าว
นี่นะครับผม
มีกิจกรรมต่างๆมากมาย
มีมีครับผมนะครับเอาใจศิลปินนะครับยุค เก้าสิบ
ยุคเก้าสิบ
นี่
มีใครมาบ้างนะคะ
เรียกร้องกันมาตามที่แฟนเพจเราทำเขาเรียกว่าผลโพล
ผลโพล
นะครับที่
ให้โหวต
ให้โหวตให้โหวต
ว่าอยากเจอศิลปินท่านใด
เขาบอกว่าเป็นศิลปินที่น่ารักเป็นพี่ชายของพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็มาทีไรปุ๊บเขาก็ไม่อยากกลับกรุงเทพ
ค่ะ
พี่เต๋าสมชาย
โอ้
นี่
มาทีไรเอาซะแบบใจสาวๆของเราละลาย
ใช่แกจะไม่ยอมกลับแกก็จะอยู่กับเราตลอดนะฮะอ่าแล้วก็พี่เต๋าได้มาวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเก้า มีนา
ยี่สิบเก้า มีนาคม
นะครับกับมินิคอนเสิร์ตใครที่แบบเป็นแฟนพี่เต๋าอยากจะนะครับอ่าพูดคุยกับพี่เต๋ามาฟังเพลงพี่เต๋าก็มาพบกันวันที่ ยี่สิบเก้า มีนา
นี่ต้องถามพ่อน้องก้าว
คนไหนฮะ
นะพ่อน้องก้าวเสื้อสีฟ้าฟ้าเขียวเขียว
อ๋อพลังเก้า รุ่นเดียวกันเหรอ
อะไรนะ
รุ่นเดียวกับพี่เต๋า
รุ่นเดียวพี่เต๋าเคยเคยเอ่อเกเรมาด้วยกัน
<laughs> ไม่ใช่นะครับผมไปครับเคยออกอัลบั้มด้วยกัน
อ๋อเหรอ อ๋อ
นะครับแล้วก็
ชื่นชอบพี่เต๋า
สามสิบมีนาก็อันนี้เลยเอาใจแบบสายฮาฮากับน้องเฟิร์สหนูเป็นยุทธอยากเป็นคนไทย
อ๋ออุ้ยนี่คุณยายคุณยายคุณยายชอบ
รู้จักไหม ใช่ไหม น้องเฟิร์ส
รู้จักไหม <laughs> น้องเฟิร์สหนูอยากเป็นคนไทย
หนูอยากเป็นคนไทยอ่า เขาร้องเพลงเพราะนะ
เออร้องเพลงเก่งใช
ใช่ใช่แล้วก็วันที่เสาร์ที่ห้าเมษาก็นี่เลยเอาใจยุคนะครับเอาใจคุณยายก็แล้วกัน
่ ค่ะ
นะครับผมนะลิฟกับออยลิฟกับออย
อ๋อ
เอ
อุ้ยนี่คุณยายชอบ
อรู้รู้จักไหมรู้จักไหม
คุณยายชอบ
รู้จักเคยเต้นไหมคุณแม่เคยเต้นไหมลิฟกับออยเคยเต้นไหมฮะ
ลิฟกับออย
เคยเต้นอ๋อ
เออลมเบอร์จอยลมเบอร์จอยเอ้ยอ่า
เอ๊ะไม่ใช่ ใช่ปะ
<laughs> ใช่
ดูไม่ดู
ดูไม่ดูดูไม่ดูไม่ดู
ดูไปดูก็ดูก็ได้ เออ
อะไร
เอาเต้นโชว์เหรอ <laughs> คุณแม่เต้นโชว์
นี่มาล่าสุดงานตรุษจีนปากน้ำโพ
ใช่ไหม
คอนเสิร์ตเจนนิเฟอร์คิม นี่คุณยายไปติดขอบเลยนะ
อ๋อ ใช่เลยฮะ
รุ่นเดียวกัน
รุ่น
เออชอบมาก ร้องเพลงของพี่เจนนิเฟอร์ได้ทุกเพลงอ่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดา
ใช่
นะครับน่ารักน่ารักนะครับผมแล้วก็
นะคะ แอบเห็นเต้นอยู่หน้าเวที
สงกรานต์เมษานะครับสิบสองถึงสิบหกนะครับน้องตาลก็อยู่กับเรานะครับเราก็มีการประกวดร้องเพลง
ค่ะ เพลงอะไร
ไทยลูกทุ่ง
ค่ะ
รุ่นประชาชนทั่วไป
อ๋อ
แยกด้วยฝ่ายหญิงหนึ่งวันฝ่ายชายหนึ่งวัน
ค่ะ อ่าฮะ
ฝ่ายหญิงนี่ประกวดในวันที่นะครับสิบสองเมษายน
ค่ะ
ฝ่ายชายประกวดวันที่สิบสามเมษายน
ค่ะ
นะครับแล้วก็สิบสี่เมษายนนี้อย่าลืมกับมินิคอนเสิร์ตการทัศนะหลวงพ่อกวยนะฮะเออ
หลวงพ่อกรวย
คาถาขุนแผนนะครับเอาใจค่อลูกทุ่งกับช่วงสงกรานต์นะครับแล้วก็วันที่สิบห้านะครับเมษายนก็พบกับนี่เลยกับน้องนะครับโบซูเปอร์วาเลนไทน์น้องโบน้องสาวของเรา
อา ค่ะ อ๋อโอ้โห สวย เจอทีไรก็สวย
สนุกสนุกนะครับแล้วก็ปิดท้ายกันด้วยเอาใจคอไม่ยกสายลูกทุ่งกับตีชัยนรงค์
ค่ะ ตรีชัยนรงค์
ในวันที่สิบหกเมษายน
ค่ะ
นะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์กันไปตอนนี้ผลการตัดสินยังไม่ออกมา
<laughs>
<laughs> เราก็พูดกันไปเรื่อยๆ
โคตรยาก
ถูกต้อง
เออ นะคะ
นะครับขอบคุณด้วยกับทีมงานไลฟ์สดนะครับสองสามเก้า
สองสามเก้า
Live System
Live Stream
นะ Live Stream ใช่ไหมออกไป Live System นะฮะไปเปลี่ยนชื่อเขาซะอีกอะ สรุปเขาชื่ออะไรแน่
สองสามเก้า Live Stream ใช่ไหมเออนะคะ
อ๋อ Live Stream นะฮะ ทีมงานเราเยอะมากๆเลย
ทีมงานคุณภาพ
ใช่ใช่
ส่วนส่วนจอจอ
จอนี่ฮิตมีเดีย
ฮิตมีเดีย
วันนี้ส่งลูกชายมาทำงานร่วมกับเรา
กราฟิก
ใช่ใช่น่ารักนะครับน้องโชกุนน้องโชกุน
นะคะ คันเทพ เครื่องเสียง เครื่องเสียง
นะครับนี่เมเกอร์มีเดียนะครับผมมีน้องโดกับทีมงานน้องนายนะครับวงก็มีวงด้วยนะเป็นนักร้องด้วย
ค่ะ อ๋อ
Yellow Line
Yellow Line
Yellow Line นะครับ
ที่แปลว่า ลายสีเหลือง
ใช่ใช่ใช่นะครับใครที่อยากอยากจะมีอ่าวงดนตรีไปขับกล่อมแบบงานแต่งงานมงคลสมรสงานเลี้ยงต่างๆ
อ่าฮะ
ก็ไปที่แฟนเพจ
ได้หมดเลย
Yellow Line ได้
Yellow Line Yellow Line
นะครับ ไปกดไลค์กันด้วยนะครับผม
วิโฆษณาให้พร้อมเลยอ่ะ
นะครับถ้าใครไปกดไลค์เนี่ยก็จะเป็นไลค์ที่สามของเพจเขาแล้ว
เฮ้ย
นะฮะ
อุ้ยคนติดตามเขาเยอะ
สี่ละ
เออคนติดตามเขาเยอะ
นะครับแต่ที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์ V Square นะครับเพจ
ค่ะ
V Square ก็เข้าไปที่ Facebook เลยนะครับพิมพ์ภาษาอังกฤษ V S Q U A R E นะครับง่ายๆเลยแล้วก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารกิจกรรมโปรโมชั่นพิเศษนะครับตลอดทุกวันเลยทีเดียว
แต่คนที่จะชมไลฟ์สดในวันนี้นั้นให้เข้าไปชมได้ที
นะครั่บอย่าดังไปเพราะว่าเลชนวันพัฒนินดังไปนะครับอันนี้ไปไลฟ์ในเพจส่วนตัวเพราะว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไลฟ์ในเพจห้างมันโดนลิขสิทธิ์เพลง
อ๋อก็เข้าไปได้หลายๆคนบอกตามหาไลฟ์ไม่เจอไง
ใช่ ใช่นะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวทีมงานของ V Square Admin ก็เอาภาพบรรยากาศไปตัดต่อแล้วก็ประมวลผลในเพจ V Square อีกทีหนึ่งภาพสวยๆในการแสดงของน้องๆรวมไปถึงช่วงมอบรางวัลต่างๆก็ไปดาวน์โหลดที่เพจ
ค่ะ
V Square ของเราได้
เออเออนะคะเราก็จะพูดกันเรื่อยๆจนกว่านะคะผลคะแนนจะออกเพราะว่าคณะกรรมการของเราบอกว่าตัดสินลำบากเหลือเกิน
นะครับ ตกลงกันไม่ได้ใช่ครับผม
เออ ตอนนี้นะคะ
ตอนนี้น่าสงสารสุดก็คือมนุษย์ทองคำ
เออ เออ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 ตัวละลายไปยังแม่
นะครับเพราะว่าตอนนี้ มนุษย์ทองคำตอนนี้นะครับ
สีละลายไปหรือยังอ๋อยังอยู่นะยังอยู่นะมนุษย์ทองคำยังอยู่นะเอออันนี้ก็จะเป็นเหล่าบรรดาแม่ๆนะคะผู้ดูแลมนุษย์ทองคำของเราน่ารักมากเขาจะไปกันเป็นครอบครัวกันทั้งเว
สีแข็งสีแข็งแล้ว เออ ใช่ อยู่กับเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับกับเทศกาลตรุษจีนหนึ่งร้อยเก้าปีนะครับปีนี้จัดได้ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ปีไหนๆเลยทีเดียว
ใช่ ในคอนเซปต์ Wonderland นครสวรรค์
แน่หลายวันเดอร์แลนด์ด้วยนะครับขบวนแห่กลางคืนนะครับปีนี้นะครับวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดมกราคมแห่กลางวันค่ะในวันที่หนึ่ง
นะครับ เสาร์เสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์
นะคะกุมภาพันธ์เอ๊ะวันไหว้เขาไหว้กันวันไหน
นะครับ อะไรฮะ
วันไหว้
ถามไม่คิดถามไม่คิดในสคริปต์เราไม่มีบอกแล้วเราพูดไปเดี๋ยวมันผิดนะครับ
ยี่สิบแปดมกราคม
เออนะฮะ
เออเป็นวันไหว้เจ้า
ใช่ครับผม
นะคะเนี่ย
ต่อไปเราพูดอะไรถามอะไรอยู่ในสคริปต์นิดนึงนะครับผม
เราเป็นของจริง
ก็เลย
เออเราต้องรู้เรื่อง
รู้แต่ในสคริปต์เรากลัวพูดไปแล้วมันผิดพลาดไงล่ะเออ
อ่า นะคะวันวันไหว้ก็จะเป็นวันที่ยี่สิบแปดมกราคมวันเที่ยวก็จะเป็นยี่สิบเก้านะคะก็ครอบครัวก็จะพากันไปเที่ยว
อ๋อ ถูกต้องถูกต้อง
นะคะใช้ใช้เงินให้มีประโยชน์
ก็มาเที่ยววีสแควร์ไง
อ่านี่ไงมาที่นี่ครบทุกอย่างเลย
ใช่ ใช่ วันวันจ่ายก็มาจ่ายที่วีสแควร์
มาซื้อกันได้
เสื้อผ้าต้องใหม่
อ่าฮะ
นะครับเรามีส่วนลดพิเศษสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
นี่
ด้วย
ใช้แล้วนะคะ
นะฮะ นี่เมื่อวานนี้มีคนซื้อช็อปไปประมาณสัก
และ
เจ็ดพัน กว่าบาท
อุ๊ยจริงเหรอ
มาลุ้นรับอั่งเปานะครับได้ไปนะครับบัตรกำนัลห้าร้อยบาท
ค่ะ
สามสี่ รางวัลนะครับผมนะฮะช็อปใหม่อีกรอบหนึ่ง
โอ้โห บัตรกำนัลนี่ก็คือสามารถไปซื้ออะไรก็ได้
ใช้แทนเงินสดได้เลย
ว้าว
นะครับหลายท่านก็ได้รับบัตรรับประทานอาหารที่ V Square Food Planet ชั้นสี่ใครที่ยังไม่เคยไปทานต้องขึ้นไปนะครับเพราะว่า
อร่อย
อร่อยราคาถูกด้วยนะครับ
แล้วก็มีหลากหลายด้วย ให้ได้รับประทาน
เรารวม เรารวมร้านเด็ดร้านดีในจังหวัดนครสวรรค์มารวมอยู่ที่นี่นะครับกับราคาเริ่มต้น
ค่ะ
สามสิบเก้า บาทนะครับผมอร่อยมากๆแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับใครสนใจก็ไปที่ชั้นสี่ครับอยู่โซนเดียวกับเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ของเราด้วย
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยละกันนะคะ ต้องเดินให้ครบทุกชั้น จะได้พูดกับเขารู้เรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งห้องน้ำใหม่
นี่ ชั้นสอง
โอ้โห บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่เป็นไวรัลมาก
เดี๋ยวพาขึ้นไป
ทุกวันนี้ทุกคนมาเนี่ยไม่ไปเช็คอินที่ไหนนะ
นะฮะ
ไปเช็คอินห้องน้ำชั้นสอง
influ influ
เออ
influ ต่างๆมาเนี่ยเห็นได้ข่าวไปเช็คอินไปรีวิวกันลืมล่ำเลย
ค่ะ
ขอบคุณ influ ต่างๆด้วยขอบคุณแฟนเพจนะครับในจังหวัดนครสวรรค์และก็ต่างจังหวัดด้วยช่วยกันประชาสัมพันธ์
ใช่แล้วนะคะ
นะครับผมนะ
ก็เรียกได้ว่าอยากจะสร้างความประทับใจ เพราะว่าเขาบอกว่าต่อให้เราไปสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหน ถ้ามันจะแบบสวยงามขนาดไหน ห้องน้ำเนี่ยสำคัญที่สุดต้องสะอาด
เดี๋ยวไม่ต้องไปรีวิวนะ
อ่ะ
เดี๋ยวไปแชร์ต่อให้ผู้บริหาร
ถ้าหนูเข้าไปนานหนูไม่ออกมานี่ไปตามด้วยนะ เพื่อแอบหลับอยู่ในห้องน้ำมันสบายมาก
ทำไม <laughs> นะครับผมนะฮะสวยนะครับทันสมัยแล้วก็พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกโซนเดี๋ยวก็รอพบกับชั้นสามนะครับกับคลินิกทันตกรรม
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับเราก็จะมาบริการที่บริเวณชั้นสามรวมไปถึงโรงเรียนกวดวิชาโรงเรียนสอนพิเศษด้วยบริเวณชั้นสามจะปรับปรุงเปลี่ยนโฉมให้ทันสมัยและก็สวยสดงดงามมากกว่านี้ด้วย
ในระหว่างที่เรารอผลคะแนนค่ะพี่แล
ทำไมฮะ
มีรางวัลบ้างไหมเมื่อกี้เนี่ยแอบมองไปเห็นหนึ่งท่านที่เขาบอกว่ามานั่งชมแต่ว่าเป็นไอดอลนะคะใน TikTok
อันนี้ดีกว่าผมเรียนไปยังคุณอัครเดชเดโชชัยนะครับผมขออนุญาตขอบัตรกำนัลบัตรรับประทานอาหารห้ารางวัลรางวัลละหนึ่งร้อยบาทแล้วแจกเลยเอ๊ะ
ค่ะ เออ
อยากให้ขึ้นไปชั้นสี่ไง
มีหนึ่งคนที่หนูมองเห็นแล้วเป็นไอดอลใน TikTok โด่งดังมากๆ
จริงเหรอฮะ
ใช่ นี่เลยนั่งอยู่ข้างหน้า
ไหน
ขออนุญาตเรียนเชิญสาวสวยเสื้อดำแล้วก็มีโบอยู่ตรงกลางสีชมพูนะคะ
ชั้น อะไรฮะ
เออเออเอ
นี
อเสียงปรบมือดังๆห่น่อยค่ะ ขึ้นสู่บริเวณด้านบนเวทีบอกได้เลยว่าเขาผู้นี้ไม่ธรรมดา เออนะคะ เขาเป็นดาว TikTok นะคะเป็นดาวในโลกโซเชียล
อ๋อ เชิญครับเชิญครับนี่ครับ
นะคะวันนี้ให้เกียรตินะคะมาร่วมงาน เออสวัสดีค่ะลูก วันนี้เขามาแบบในลุคเบาๆ แต่ปกติเนี่ยเขาจะแต่งองค์ทรงเครื่องมาแน่นมาก
ใช่ โอ้โห
นะคะขออนุญาตแนะนำตัวก่อนได้ไหมคะว่าชื่ออะไร แล้วก็วันนี้มาเชียร์ใคร
ค่ะกราบสวัสดีพี่ป้านาอาทุกคนนะคะ หนูชื่อน้องวันนี่ค่ะ วันนี้มาร่วมงานอันทรงเกียรติแห่งนี้ค่ะ วันนี้มาเชียร์ทุกๆคนค่ะ ไม่ได้มีใครไปมากกว่าพิเศษ อยากจะฝากให้น้องๆพี่ๆทุกๆคน แม้ว่าใครก็ตามที่จะได้รางวัลไป ขอให้ทุกๆคนอย่าเสียใจ และใครที่ได้รางวัลชนะเลิศ ขอให้ ปรับทัศนคติตัวเองให้ไปได้ดีกว่านี้ และใครที่ไม่ชนะเลิศ อย่าเสียใจ และจงเดินต่อไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เฮ้ช่วงนี้ครับกับรางวัลชนะเลิศเป็นของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญผู้มอบรางวัลนะ
เออ เป็นยังไง
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
บอกแล้วไม่ธรรมดา
อ่า
กับน้องวันนี่ปกติแล้วเนี่ยเขาจะขึ้นประกวดนะคะในเวทีแบบมิสหัวโปกใช่ไหมลูกนะคะก็จะเป็นแบบว่านางงามนะคะตัวน้อยนะคะได้รับรางวัลมาแล้วต่างๆมากมายด้วย
เฮ้ย ใช่ใช่เคยเคยเห็นเคยเห็นเคยเห็น เคยเห็นเคยเห็นอ่าเคยเห็นเคยเห็น นี่ ช่องทางช่องทางติดตามช่องทางอะไรเอ่ยมีอะไรบ้าง
เออถ้าใครสนใจชื่นชอบผลงานติดตามได้ที่ไหน
สามารถติดตามได้ที่ TikTok พิมพ์เข้าไปน้องวันนี่ก็เจอแล้วค่ะ
น้องวันนี่เป็นภาษาอังกฤษเลยใช่ไหมลูก
เป็นภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทยน้องวันนี่ใช่ไหมเออ
วันนี้วันนี้มากับใคร
มากับแม่วีออสค่ะ
อ๋อห้องเสื้อวีออสนะคะปกติแล้วก็คือห้องเสื้อวีออสส่งเข้าประกวดใช่ไหมเพราะฉะนั้นไหนๆวันนี้ก็ขึ้นมาแล้วได้ข่าวมาว่าวันนี้เต้นเก่งมากอย่าให้เสียชื่อห้องเสื้อวีออสโอเคไหมคะขอโชว์สเต็ปให้พวกเราดูนิดหนึ่งและเดี๋ยวเราจะมีรางวัลมอบให้นะคะเพลงอะไรก็ได้ขออนุญาต sound engineer ค่ะนะคะไม่ทราบว่าแม่วีออสยังอยู่ไหมคะ
อยู่
ยังอยู่ข้างหลังใช่ไหมอยู่กับผู้เข้าประกวดนะคะ วันนี้เต้นคนเดียวจะเหงาไหมคะอยากให้ใครขึ้นมาเต้นเป็นเพื่อนไหมลูก
อยากให้แม่ดัมมี่ขึ้นมาเต้นด้วยค่ะ
อ่าแม่ดัมมี่อยู่ไหนอะไหนอยู่ตรงไหนข้างหลังเหรอแม่ดัมมี่ข้างหลังค่ะได้ยินเสียงนี้ไหมคะ แม่ดรัมมี่นะคะพี่โกเบตามให้นิดหนึ่งแม่ดรัมมี่นะคะบอกว่าน้องวันนี้ตามนะคะน้องวันนี้ตามนะคะอ่า เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้วันนี้ดาว TikTok ของเราจะมาโชว์นะคะ พลังความพลิ้วไหวก่อนที่เราจะทำการประกาศผลนะคะดัมมี่ได้ยินไหมคะถ้าดัมมี่ได้ยินมาเลยนะคะแต่ถ้าดัมมี่ไม่มาวันนี้ของเราโชว์เดี่ยวก็ได้เออ
อะไร
พร้อมไหมคะ
นะ
เพลงอะไรก็ได้สนุกสนุกเดี๋ยวเราให้วันนี้ของเราโชว์สเต็ปสักหนึ่งเพลงนะคะก่อนที่เราจะทำการประกาศผลรางวัลและถ้าพร้อมกันอยู่แล้ว music มา
แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร ฉันฉันคือมนุษย์ต่างดาว
เออ
ใช่ อย่าเข้ามานะเพื่อนแกเป็นใคร ใช่
เฮ้ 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 เฮ้
ฉันคือมนุษย์ต่างดาว
เออเฮ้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 เฮีย เฮ้ยเฮ้ย
ดี เจ กิจรีมิก
เออแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
แป๊บนึงแป๊บอะไรอะไรฮะเออ
พอดีว่าน้องเอ่อวันนี้บอกว่าเต้นคนเดียวมันเหงา
ไม่มีเพื่อน
เมื่อกี้เนี้ยเห็นพี่เป้บอกว่าเห็น skill น้องแล้วอยากเต้นด้วย
อ่าฮะ
เออนะคะขออนุญาตเรียนเชิญพี่เป้ค่ะ พี่เป้ครูสอนเต้นเออเผื่อว่าจะได้ไปสอน
อ๋อเหรอเขา
step วันนี้ไง
ชื่ออะไรนะ
พี่เป้ครูเป้
ยังอยู่เหรอ
อยู่สิเขาเป็นครูสอนเต้น
อ๋อยังอยู่ใช่ไหม อ๋อเหรอฮะ
เออสตูดิโออะไรเดี๋ยวเขามาแนะนำตัวนิดหนึ่ง
อ๋อโอ้ ขอบคุณครับพี่เป้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอ
เออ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  สวัสดีค่ะพี่เป้คะแนะนำตัวในฐานะครูสอนเต้นหน่อยค่ะว่าคุณอยู่สตูดิโออะไรคะ
้ เออ
ครับผมครูเป้ครับอยู่สตูดิโอ Full Out Dance Studio ครับ
เด Full Out Dance Studio เห็น
ครับ
step น้องวันนี้ไปแล้วพอจะสอนได้ไหมคะ
เออได้ครับ <laughs> ได้ได้
เออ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 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ครูเป้สอนน้องวันนี้เต้นสักหนึ่ง step
โอเค
และเดี๋ยวให้วันนี้เต้นตามเออดูสิว่า step ขั้นเทพเขาเป็นยังไงวันนี้โอเคไหมเดี๋ยวดูครูเป้ก่อนนะลูกนะเพลงอะไรก็ได้ครูเป้ค่ะโชว์
อ่า
skill นิดหนึ่ง
วันนี้อยู่เฉยๆก่อนเออ
เอออยู่เฉยๆก่อนนะ
เอา อะไรนะฮะ
อะไรนะครู เต้นตามน้อง
ในกระเป๋า ในกระเป๋ามีอะไรไหมฮะ
ให้ครูเต้น
<laughs> โอเค
ให้ครูเต้นก่อน
เออ
เออครูเป้พอนะหนึ่งสองสาม อ่ะฮะฮะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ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  Full Out Studio เฮ้เฮ้เฮ้ เออไป
เฮ้
วันนี้จัดไปลูก
มาวันนี้
อย่าให้เสียชื่อ เออหมูเด้งก็มาว่ะ เออวีออส
You are listening to
ห้องเสื้อวีออส
J R in the mix.
ฮะ ฮะเฮียเฮียเฮียเออเฮีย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  เออ ฮะ ฮะฮะฮะ ซะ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  อะ ฮะอะไรอะ อะไรเหรอ
ฮะ
เกิดอะไรขึ้น
อะไรอะไรนะอะไรนะ
อยาก อยากเต้นด้วยอยากเต้นด้วย
อะไรนะ
อยากเต้นด้วยอยาก
อยากอยากเต้นด้วยอยากเต้นด้วยอยากกลับบ้านแล้ว <laughs> อ่ะขึ้นมาขึ้นมา
เอามาขึ้นมา
เออ
เออมาดูทองคำ
เออเออเออ
อยากเต้นด้วย
เอออยากกลับบ้านแล้ว
เอออยากกลับบ้านแล้ว
เพราะตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะชีวิตนะครับพร้อมแล้ว
เออเอาเอาเอา
music มา
เออ ไป
You are listening to D J J R in the mix.
ฮะ ฮะฮะเออเออ ฮะ เออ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 วันนี้สู้เออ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  เออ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 ฮะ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 ไป ฮะฮะวันนี้ กับ พนุทองคำ ฮะ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ พอพอพอ
โอ้โห ดูแล้วง่วงว่ะ ใครง่วงเออผู้เข้าประกวดใครง่วงนะคะ
ใช่ ใช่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 
อย่าไปยืนที่จอมากเดี๋ยวโดนดูดเข้าไปในจอหรอก
เออนะครับผมเดี๋ยว
เออ เรียบร้อย
เดี๋ยวมอบบัตรกำนัลเลย
แจกรางวัลไปเลยนะคะเป็นบัตรกำนัลจากฟู้ดเพเน็ตมูลค่าหนึ่งร้อยบาทคนละหนึ่งรางวัล
ไปทานอาหารกันโอเค ถ่ายภาพถ่ายภาพถ่ายภาพ
ถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ถ่ายภาพถ่ายภาพ <laughs> ได้ไปถามเต้นอีกได้อีกไหม <laughs> แค่ที่จะเอาทุกหยอก เออเออ
โอเคขอบคุณค่ะนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปโอเค
เนี่ยไม่คิดจะหมดพลังมั่งไงแกเนี่ยอ่ะถ่ายรูปลูก
เอออะไรฮะ
พลังล้นเหลืออ่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปออกข้างล่าง
ไปยืนรอเลยเขาจะประกาศรางวัลแล้วเออนะคะเต้นเก่งเต้นเก่งชอบเต้นอ่ะขอบคุณนะคะครูเป
เออ พี่เป้นะค้รับใครที่สนใจนะครับอยากจะเรียนเต้นก็ไปติดต่อครูเป้ได้นะครับเรามี พื้นฐาน
Full House Studio
พื้นฐานตั้งแต่นะครับสเต็ปลำหน้านาคนะครับเราก็รับสอนเอ้าบางคนลำไปลำหน้านาคไปงานบวช
อ๋อคล่อมจังหวะ
เออค่อมจังหวะ
นะเออลำถอยหลังอย่างเดียวไม่ยอมเดินหน้า
ใช่เดี๋ยวนี้เวลาเราไปงานงานบวชงานแต่งอะเวลาเราลำหน้าขันหมากงานอะไรเงี้ย
เราก็มีการสอน อ่าฮะ
เวลามีคนถ่ายวิดีโอมันตรงสเต็ปมันต้องออกไง
จ้ะ
มันต้องได้
อ๋อมุมกล้องมันต้องได้
ใช่แล้วเราไปลงโซเชียล
ครูเป้ก็สอนด้วย
พื้นฐานการเต้นลำหน้านาคเชื่อดูไปไปไปบวกในโปรโมชั่นพิเศษนะเออพี่ว่าใช้ได้ใช้ได้
เออเออเออ ใช้ได้ใช้ได้
ลูกค้าจะเพิ่มขึ้น
เออเออโอเคขอบคุณครูเป้ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันด้วย
โอเคนะครับตอนนี้นะครับผลการตัดสินกำลังรวบรวมกันอยู่นะครับโคตรยากวันนี้นะครับผมโคตรยากเหลือเกินนะครับกับผลการตัดสินจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทั้งสามท่านบอกตรงว่าฝีไม้ลายมือความสามารถนะครับค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากนะครับยากต่อการตัดสินย้ำกันอีกครั้งหนึ่งกับเกณฑ์การตัดสินครับประกอบไปด้วยบุคลิกภาพรูปร่างหน้าตานะครับความสวยงามห้าสิบคะแนนเต็มครับการแสดงความสามารถมีผลนะครับความสามารถพิเศษแล้วก็การแนะนำตัว
ค่ะ อ่ะฮะ ค่ะ
present นะครับตัวเองสี่สิบคะแนน
แล้วก็ความสวยงามในเรื่องของเสื้อผ้านะคะเหมาะสมกับการประกวดในวันนี้สิบคะแนนค่ะ
ใช่ครับผมนะครับเกณฑ์ทั้งหมดนะครับอยู่ในนะครับเกณฑ์การตัดสินจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทั้งสามท่านกำลังรวบรวมกันอยู่การแสดงความสามารถพิเศษย้ำกันอีกครั้งหนึ่งต้องสอดคล้องกับศิลปะวัฒนธรรมไทยจีนนะครับจึงเกี่ยวข้องกับเทศกาลตรุษจีนด้วย
ค่ะ ใช่แล้วนะคะก็เรียกได้ว่าวันนี้นะคะเรามีกฎกติกาแล้วก็ได้รับเกียรติจากคณะกรรมการทั้งสามท่านที่เป็นผู้เชี่ยวชาญผู้คล่องวอในวงการประกวดกันอยู่แล้วแล้วก็อย่างป้าติ๊กเนี่ยก็เป็นผู้ที่จัดการประกวดหลากหลายเวทีเลยทีเดียว
นะฮะ ครับผม นะครับแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับกับนะครับดรนะครับพิมมาลาทองแสงครับรองผู้อำนวยการ
นะคะ ค่ะ
สำนักศิลปวัฒนธรรมมหาลัยราชภัฏนครสวรรค์
และก็รวมไปถึงอาจารย์สิริวัฒนาลาภหลายผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ
นะครับแล้วในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติมาร่วมตัดสินด้วยนะครับโดยเฉพาะใครที่ไปแบบมาเต้นเนี่ยพรุ่งนี้มาพบกับพี่บอลได้
อ่า
นะครับพี่บอลนะครับที่เป็นนะครับเพื่อนๆทีมงานของคูเป้นี่แหละนะครับพุทธบอลก็จะมาร่วมกับเราวันนี้ออกคอนเสิร์ตกับทีมงานนะครับผมไม่ได้มา
ค่ะ พรุ่งนี้พี่บอลมาเป็นกรรมการอ๋อกับแดนเซอร์ลำไยไหทองคำ
ด้วยนะครับร่วมด้วย ถูกต้องครับผมนะครับ
ค่ะแล้วก็รวมไปถึงท่านอื่นๆล่ะคะ
นะครับกับท่านอาจารย์ภาสกรก็เดินทางมาในวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกัน
อ๋อ ค่ะพรุ่งนี้อาจารย์เจเจอาจารย์แม่ก็จะมาเป็นประธานคณะกรรมการด้วย
ใช่ครับผมนะครับขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้น้องๆที่ประกวดรุ่นอายุ สิบสามถึงสิบแปด หรือศึกษาอยู่ในระดับมัธยมศึกษารายงานตัวตั้งแต่
ค่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาส่งซาวให้พร้อมนะครับและหลังจากที่เราชมการแสดงสิงโตปากเก่งเสร็จเรียบร้อยเราก็จะเริ่มทำการประกวดทันที
ค่ะ ใช่แล้วนะคะพรุ่งนี้จะเป็นในส่วนของการประกวด Miss Chinese V Square นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่เราจัดการประกวดแล้วก็ได้รับการตอบรับจากผู้เข้าประกวดทุกๆท่านก็ต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ค่ะ
ครับในช่วงนี้ครับผลการตัดสินอยู่ในมือของผมเรียบร้อยแล้วนะครับขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทั้งสามท่านประจำที่นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่บรรยากาศการประกาศผลรางวัลและก็มอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆรุ่นประถมศึกษากันก่อน
อันดับแรกนะคะจะเป็นในส่วนของรางวัลพิเศษนะคะ
นะครับรางวัลยอดเยี่ยมครับผมรับทุนการศึกษาห้าร้อยบาทนะครับจากศูนย์การค้าวีสแควร์นครสวรรค์นะครับขอแสดงความยินดีกับผู้เข้าประกวดหมายเลข
ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านอาจารย์สิริ และถ้วยรางวัลนะคะชนะเลิศและรวมไปถึงเงินรางวัลมูลค่า สามพัน บาทค่ะ
ขอเรียนเชิญครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ถ่ายรูปนะคะ
แล้วก็ขอปรบมือให้กับรางวัลรองชนะอันดับที่หนึ่งครับผู้เข้าประกวดหมายเลขแปดครับ นะครับได้รับนะครับถ้วยรางวัลครับพร้อมเงินรางวัลจากวีสควาร์นครสวรรค์ครับผม
ค่ะแสดงความยินดีกับน้องนาเดียเด็กหญิงพัริสาเบ้าศรีจากโรงเรียนลาซานโชรวีนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
นะครับในช่วงนี้ครับขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติครับผมนะครับทุกท่านเลยครับให้เกียรติขึ้นสู่บนเวทีเพื่อถ่ายภาพรวมนะครับเดี๋ยว
ค่ะ
นะครับให้ทีมงานเราจัดโซนจัดนะครับ blocking เวทีสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อภาพสวยๆนะครับเรียนเชิญครับ นะครับเดี๋ยวทีมงานช่วยจัดนิดนึงครับผมนะฮะ
แสดงความยินดีกับทุกๆหมายเลขด้วยนะคะที่ได้รับรางวัลนะคะขอบคุณไปยังผู้ปกครองนะคะผู้ส่งน้องๆเข้าประกวดและรวมไปถึงผู้เข้าประกวดทุกคนเลยนะคะ
นะครับ
ก็เรียกได้ว่าปีนี้กับการจัดงาน V Square หนูน้อยไชน่า สองพันยี่สิบห้า ก็ได้เสร็จสิ้นลงอย่างสวยงามแล้วก็ต้องแสดงความยินดีกับทุกๆท่านด้วยที่ได้รับรางวัลค่ะ
ทุกความสุขในทุกนาทีมีอยู่เคียงข้างคุณ ทุกช่วงเวลาดีๆที่เรามอบให้กับคุณ
นะครับขอบคุณด้วยครับกับคณะกรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับทั้งสามท่านนะครับขอบคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณ
ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
นะครับทีมงานสถาบันการศึกษาต่างๆครับที่ส่งน้องๆเข้าร่วมประกวดในครั้งนี้นะครับขอแสดงความยินดีกับทุกๆรางวัลครับขอขอบคุณกับทุกๆหมายเลขที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับจากใจศูนย์การค้าวีสแควร์นครสวรรค์ครับพบกันใหม่กับกิจกรรมในวันพรุ่งนี้กับการประกวด
วีสแควร์ ความสุขมีครบ หาได้ที่นี่พร้อมสิ่งดีๆมากมา
Miss Chinese สองพันยี่สิบห้า
ย ทั้งความสะดวกสบาย
ครับวันนี้ นะครับพวกเราขอ
มีอย่างหลากหลายและครบครัน
ขอบคุณนะครับขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับมีความสุขมากๆจากใจศูนย์การค้าวีสแควร์นครสวรรค์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
We Square We Square Best of the best We Square We Square We Square Let's play.